เอาลงนี่ป้าก่อน ชัว เนี่ย พี่น้องจ๋าอุ้ยคุณน่าโบเบิดนะคะยังอีกรอบพี่น้อง สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พบกับช่องยายม้วนคนเดิมอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้มาพร้อมกับทีมงานเอกาฬสินธุ์นะคะ พี่น้องจ้ามื้อนี้มาลุ้นนำกันจ้าสิมานบ่มานพี่น้องจ้า มื้ออื่นย่านเบิดสิทธิ์นะคะ พี่น้องเดี๋ยวยายม้วนจะให้ชมน้ำและกับบรรยากาศนี้ รอบๆบริเวณที่ หาอยู่หากินนี่จ้าพี่น้องบรรยากาศ มื้ออื่นนี่ย่านเบิดสิทธิ์นะคะเดี๋ยวยายม้วนจะให้ชมพี่น้องแล้วก็ล้อรุ่นไปนำกันนะคะ เพื่อนๆจ้า ทางพุ่นกับบ้าวเอจ้ะกำลังจะพักกินข้าวนะคะ ยายม้วนกับบ้าง เบื้องน้ำจ้ะพี่น้องพุ่นรถยายม้วนจอดอยู่ฝั่งนั่น ท่านเบื้องน้ำไหลจ้ะพี่น้อง เบื้องน้ำไหล
มึงบ่สวดบ่มึงบ่สวดบ่กูมีแนวรอมึงบ่สวด
เนี่ย น้ำพี่น้องเอ้ยไหล เบื้องความเปี่ยมของน้ำกับฟังนี่ค่ะ แถวนี้จ้ะพี่น้องก็จะล้นหมดแล้วนะคะ พี่น้องจ๋า นี่ค่ะนี่ลานบนของ มันเป็นฝายแบบฝายรถของหลอกนะคะ พี่น้องลึกประมาณ
มาไม่เฒ่าเอ้ย
7 เมตร 30 เมตรผมลึกเขาเฮ็ดไว้15 เมตรอยู่แล้วแม่นบ่อ่ะ15 เมตรของฟังของเนาะ แต่ว่าน้ำก็เต็มเปี่ยมแล้วนะคะ พี่น้อง เหลือพอถึงเมตรนะคะ พี่น้องจ๋านี่น้ำนะคะ มืออื่นนี่หมดสิทธิ์นะคะ พี่น้องจ๋า จากยายม้วนจะได้บรรยากาศแบบนี้ไหมพี่น้องชมอีกหรือไม่นะคะ เพื่อนๆจ๋า มื้อนี้มาลุ้นนำกันจ้าพี่น้องจะหมานบ่หมานนะคะ เพิ่นก็มายกอยู่แต่เช้าจ้ะนี่ก็คือทีมงานของ เอกาฬสินธุ์นะคะ โอ้ยฝ่าวรอบเช้าเลยนะคะ พี่น้องน้ำมันหลายมื้อนี้ ลุ้นไปนำกันว่าสิหมานบ่หมานจ้าพี่น้องจ้า ยกไว้เป็นบ่ เบ้ย มาหอยตัวนั้นกับบ่หนีจะเทื่อ
มันบอกหอยนี่บ่มันมักปลา
<laughs> เอารุ่นบางพี่น้องจะหมานไหมหมานไหม แต่เช้าแต่เช้าแต่เช้าพี่น้องจ๋าโอ้มีโดดมีโดดจ้ามีโดด อ๋อพอได้เก็บนะคะพอได้เก็บจ้ะพี่น้อง พอได้เก็บมัน
ก็ลุ่นไปนำได้อยู่
เออ อ้าว นั่นจ้ะนั่นจ้ะไหนละมุมกล้อง มันฟาง เปิดจนมาเต็มมันในนี่แหละละแสงมันย้อนแสง
หนูก็ลุ่นไปนำ
<laughs> รุ่นต่อแล้วพี่น้อง รุ่นต่อรุ่นต่ออย่าบ่ายแฮง จะได้ลุ้นอีกไหม พี่น้องจ๋า มัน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  สวดคือพ่อโดดวะโอ้ยมีโดดมีโดดโอ้ยจะมาตัวใหญ่แท้ โอ้ยยังว่ายังว่าโอ้ยพี่น้อง มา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  พูนพี่น้องจ๋า โอ้ยสอยใหญ่มาแล้วว่ะนี่ โอ้ยตักแบบใดวะ เอาการตักนี่มันก็จังสิแหละพี่น้องเอ้ย
มือใหม่มือใหม่
อย่าละมาเด้อพี่น้อง จ้า ได้แล้วได้แล้วไปนักอ่อน มาพี่น้องลุ้นอีกรอบจ้า มาลุ้นมาลุ้น มีบาทได้บาทบอเนาะพี่น้อง ได้ทุกรอบจะเสียวไปใส่เบิดจ้าพี่น้องจ้า ตามความเป็นจริงนะคะบาทได้กับบ่ได้บาทได้บาทได้ก็คือได้พี่น้องจ้า
บ่โดดธรรมดาแล้วกูบัด
มา ปื๊ด พี่น้องจ้านางมาทางนี้
ปลาคือตัวใหญ่แต่มัน
เหนื่อยพี่น้องจะตักดู สองตักสามตักไม่หมดนะคะ เอาลงนี่ป้าก่อน ชวดเนี่ย พี่น้องจ้าอุ้ยคุณน่าโบเบิดนะคะยังอีกรอบสองพี่น้องโบเบิดครั้งเดียวนะคะ พูน พูน เอ้ย พูนพูนพูน พอแล้วจ้า พอแล้วพอแล้ว
ลุงตัวนี้มันบ่อันในบุญ
คันได้จับพูดตัวใหญ่พี่น้อง
ตัวใหญ่รุ่นมือนี้ตัวรุ่นใหญ่
โอ้ย
ง่ายๆกับรุ่นใหญ่
ตายตายตายเอฟาวแล้วงั้น โอ้ พี่น้องรุ่นอีกรอบจ้ะพี่น้อง จวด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 โอ้ยโดดโดดโดด โอ้ยเอ๊ะมันยกสมัยป้าดพี่น้อง
โอ้ยเนี่ยฟังบ่ได้มา
โอ้ย เอามาไม่น้อยกระมัง
กะมังดำมันแน่นะ
ลุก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  โอ้ยพี่น้อง พูดนะลอดตาออกกับปะนั่นป่าคือต้องงามแท้แม่มือนี่
งามนะว่า ปลาตัวใหญ่
สวดสวดสวดเอ้ย เอาเอา
โอ้ย
เฮียสิเบิดเลยพี่น้องเอาปิดกล้องก่อน เอ้ยพี่น้อง
สะดุ้งหน่อยๆเนี่ย
เต้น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 โชว์เต้นโชว์ เต้นโชว์
คือว่าสิบ่ได้
โอ้ยโอ้ยพี่น้องนั่นแจ็คพอตแตกพี่น้อง ปื๊ดเอ๊ะเห็นว่าได้ผล
ตัวใหญ่
ได้ผล โอ้ยพ่อแม่ป่าพี่น้องเอาถังมาเดี๋ยวเขาเอาถังให้ เอ้ยพ่อแม่ป่า เอ้ย ออกจากกันที่พ่อกัน
กุ้งไง
น้ำถือ
ตำ
อ้าวมาลุ้นอีกรอบจ้ะพี่น้องจ้ะ จะเป็นจังหวะไหม สวดสวดไหมพี่น้องจ้ะ ลุ้นลุ้นอีกรอบจ้า เด้อพี่น้องจ้ะ โอ้ยติงสะดุ้ง สวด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 มีโดดไหมมีโดดไหมโอ้ยมีคือมีไหมคือมีไหม โอ้ยปลากล้วยตัวหนึ่ง รุ่นเบิ้งจักบาทเบิ้งพี่น้องเอ้ย ให้ลูกให้หลานได้กินเด้อพ่อใหญ่เอ้ย บ่ทันมันหรือเปล่าเอาโดดอยู่โดดอยู่พี่น้อง โดดอยู่จ้าเอาเป็นจังโชคเป็นจังโชคได้อยู่ค่ะได้อยู่ได้อยู่ ได้รุ่นจ้ะพี่น้อง คอยก่อน เด้ออุ้ยบ่รอดใครอยู่บ่รอดเอา ได้เลยจ้ะพี่น้องอุ้ยอ่อนซ้อนดิโตปลาคันมันมานั่น มันบ่แม่นปลาเล็กปลาน้อยปลาสอยใหญ่เด้อพี่น้องมือนี่ ผู้ตักกระเสียนทั้งตัก
ลงถังเลยได้บ่ป้า
โลด
ลงถังเลยเด้อ
น้ำ จัดเก็บไปเลยจ้า